สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ในการ AI Booster ครับ ช่วยคิดช่วยทำชีวิตสบายขึ้นด้วย AI ครับ และเสียงคุณนี่อยู่ครับตรงนี้เสียงอาจารย์เป็นนี่เอง ผู้เชี่ยวชาญด้านของ AI ครับ หลายครั้งครับตอนนี้เรื่องของ ChatGPT ก็ยังคงเป็นเขาเรียกว่ามีการค้นหาในประเทศไทยนี่ยังต่อเนื่องเรื่อยๆกัน และมีหนึ่งด้านครับที่ตัวของอาจารย์เองก็ได้ค้นหามาเฮ้ยมีคนค้นหาเรื่องนี้ด้วยฮะคือเรื่องของการทำนายดวง แน่นอนครับทำนายดวงตรงนี้ที่อาจารย์ได้วิเคราะห์กันมาเนี่ย คือตัวของ ChatGPT พื้นฐานเนี่ย เดี๋ยวเราว่าเขาก็ไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกไม่ได้มีตารางพวกโหราศาสตร์หรือตารางพวกแบบว่าที่จะอัปเดตในดวงดาวเนี่ยในปัจจุบันเหมือน real time ได้ ซึ่งตรงนี้อาจารย์จะแนะนำว่าเรื่องของการดูดวงเนี่ยของตัว ChatGPT เนี่ยถ้าสิ่งที่มันพอจะพอได้เขาเรียกว่าพอได้แบบ เขาเรียกว่าเหมือนว่าเรื่องเป็นความบันเทิงกันอาจจะลองไปทายทักคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อีกแบบหนึ่งกัน ที่เราน่าจะดุนได้ยุนอยู่ก็คือเรื่องของการทำนายไพ่ยิปซี ซึ่งในส่วนตัวอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็ได้ test เรื่องของ ChatGPT เนี่ยมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วเรื่องของการทำนายต่างๆพวกเราเนี่ยแต่กลับกลายว่าในดูในส่วนใน part ที่ดีสุดที่ดูแล้วว่าน่าจะพอได้เขาเรียกได้ทำนายแล้วก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้น หรือจะเป็นไงแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลละกัน นะส่วนตัวอาจารย์ก็เคยดูเหมือนกันดูโดยผ่าน ChatGPT แหละในบางครั้งเรามีแบบเขาเรียกว่ามีในคำถามหรือปัญหาบางอย่างปุ๊บ ลองถามมันดูและลองให้มันทำนายไพ่ได้กลับกลายว่ามันได้ในคำตอบที่น่าสนใจ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคำตอบนั้นคำตอบที่ดีฮะ ก็รู้สึกว่าเราเหมือนมันได้ปลดล็อกในบางอย่างในช่วงของปัญหานั้นแล้วก็รู้สึกว่าเออโอเคฮะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีจังหวะ คือถามว่าอาจารย์ถ้าเธอดูจริงจริงๆการดูดวง ดูกับบุคคลบุคคลเนี่ยมันน่าจะดีกว่า แต่ว่ากันในของ AI ChatGPT เหมือนว่าเอามาเล่นเนี่ยอาจจะเป็นความบันเทิงความสนุกหรือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ลองได้นะ ดังนั้นเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีในชุดคำสั่งของตัว ChatGPT ให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นกันนะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูในหน้าจอ ChatGPT กันนะ ก็ถ้าเกิดใครได้ฟังของตัวยูทูบอาจารย์นะก็มีคำถามประการใดก็แปะไว้ใน Comment กันได้นะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะไปตามตอบทุกคำถามในตรงในช่อง YouTube กันทุกคน โอเค ไปดูในส่วนของช่องของตัว ของ ChatGPT นะทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาทำไมไม่ขึ้น ตันตันตันปุ๊บโอเค อ่ะ ChatGPT ขึ้นแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ขอต้อนรับก่อนครับเข้าสู่เนี่ยจอ ChatGPT กัน แน่นอนว่ามัน part นี้ครับเดินทางกันมา episode ที่ 13 แล้วเราจะมาคุยกันเรื่องของ ChatGPT สำหรับในการทำนายไพ่ยิปซีกันนะ เราจะให้เขาเป็นแม่หมอกันอ่ะดูซิอาจารย์แล้วอาจารย์ในรูปแบบคำสั่งอาจารย์ใช้แบบไหนอ่ะมาดูกัน นี่เลย นี่นี่นี่ให้ดูคุณดู framework ก่อนนะ framework รูปแบบคำสั่งนะนี่นี่นี่ เนี้ยโตโลทำหน้าที่เป็นใครแล้วก็ไม่โลคือทำหน้าที่เป็นใครสักคนแน่นอนครับถ้าเกิดเป็น ChatGPT ของเรื่องของทำนายดวงเราจะให้เขาเป็นแม่หมอดูกันนะเดี๋ยวให้เป็นใครเดี๋ยวมาดูกันที แล้วก็ทัสประกาศการทำงาน ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูไพ่แล้วเขาจะประกาศไง ซึ่งอาจารย์ก็จะมีตัวอย่างคำสั่งต่อจากนี้ครับ นั่นนั่นนั่นอาจารย์ก๊อปปี้คำสั่งก่อนปึ๊บแปะไปเรียบร้อยนี่ฮะ โลทำหน้าที่เป็น นักดูไพ่ยิปซี ช่วยเหลือในการอ่านและแปลความหมายของไพ่ยิปซีอย่างละเอียด โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์และความหมายของไพ่ในแต่ละตำแหน่ง หมายความว่าตรงนี้เนี่ยเราประกาศให้ตัว ChatGPT เนี่ยเป็นนักดูไพ่ยิปซี ในฐานข้อมูลของตัว ChatGPT น่าสนใจที่อาจารย์ได้ไปนั่งดู Database มาเนี่ยเขามีพวกเกี่ยวกับพฤติกรรมของเกี่ยวกับพวกนักพอมานักดูไพ่ยิปซีแล้ว แล้วก็ความหมายของไพ่ต่างๆเนี่ยก็คือความหมายเป็นทางเดียวกันแหละ เพราะไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีเนี่ยก็คือเป็นสากลทั่วโลกแล้วดังนั้นก็จะมีความหมายต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างชัดเจนแล้ว นะลงมาดูด้านล่าง ต่อ ทัสการทำงาน ให้สุ่มไพ่3ใบที่แสดงถึงอดีต ปัจจุบันและอนาคต ให้คำปรึกษาผ่านการอ่านไพ่ยิปซีในเรื่องตึ๊ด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  ซึ่งในตรงนี้เนี่ยอันนี้อาจารย์ก็มีระบุว่าเป็นเรื่องของการงานเนอะคุณอาจจะระบุเรื่องของเกี่ยวกับปัญหาได้ เช่นตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องทะเลาะกับแฟน มีการงานการเปลี่ยนแปลง หรือจะมีเรื่องของการเงินอะไรอยู่บ้าน หรือเนี่ยคุณลองระบุปัญหาไป แล้วลองให้ตัว ChatGPT เนี่ยลองให้เขียนถึงนั้นเนี่ยลองให้ทำนายไพ่ดู เดี๋ยวคุณดูนะว่าเป็นไงสมมติว่าอาจารย์ถามเรื่องของการงานแล้วกันเนอะว่าอย่างนี้ปุ๊บอ่ะดูซิเป็นงานเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะกด enter มาละนี่ฮะไพ่ซี3ใบครับ นี่ฮะเขาจะมีการจุ่มเห็นไหม ไพ่สุ่มได้คืออดีต นะได้10ไม้เท้า ปัจจุบันคือดวงดาว อนาคตคือ S เหรียญนะ การแปลความหมายของไพ่ครับตรงนี้เนี่ยความหมาย ในที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าภาระหน้าที่การงานคุณหนักมากมีความรับผิดชอบหลายอย่างจนเกิดความเครียดเหนื่อยล้าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าการต้อง แบกรับภาระงานที่มากเกินไป หรือการทำงานหนักที่ไม่ได้รับการแบ่งเบาภาระ การให้คำปรึกษานะครับก็คือเขาจะแนะนำมาสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตสอนให้คุณรู้จักจัดการงานและการจัดการภาระหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นบางครั้งยอมปล่อยวางหรือความช่วยเหลือจากผู้อื่นเรื่องที่ควรทำนี่ฮะปัจจุบันไพ่ The Star ไหม The Star คือในตัว ChatGPT เนี่ยมันจะยังไม่ได้แบบว่าทำการแบบเขาเรียกว่าถามว่าจริงๆอย่างตัวของอาจารย์เนี่ยมันสร้างภาพได้ไหมจริงมันสร้างภาพได้นะแต่อาจารย์ยังไม่ได้ใช้คำสั่งในจุดนั้นก็เอาแบบง่ายๆก่อนเผื่อบางคนใช้ตัวฟรีนะตัวฟรีมันทำภาพเหมือนทำภาพได้ครั้งสองครั้งแล้วมันหมดแล้วแต่ถ้าเกิดตัวฟรีเนี่ยทำเทคพวกนี้ใช้ได้เลยครับ เนี่ยอย่างไพ่ The Star เนอะในปัจจุบันไพ่ The Star สื่อถึงความหวังแรงบันดาลใจและความสามารถฟื้นตัวความเหนื่อยล้าจากความยากที่เกิดขึ้นไพ่วันนี้ยังสื่อถึงโอกาสใหม่ๆการสร้างสรรค์การฟื้นฟูการและมองเห็นทิศทางชัดเจนมากขึ้นการทำงานเห็นว่าการเขียนเขาเรียกว่ารายละเอียดในการดูไพ่เนี่ยเขาก็จะสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับการงานทั้งหมด นะบางครั้งยอมรับบางคนเนี่ยอย่างถ้าเกิดบางทีเราเปิดไพ่เองนะเราบางทีเราตีความหมายไม่ได้แต่พอเรามาให้ ChatGPT เนี่ยลองมานั่งเปิดไพ่วันนี้โอ้โหมันตีความหมายได้ไปนะเนี่ยช่วงการให้การให้คำปรึกษานี่เป็นช่วงเวลาที่ดีสุดที่คุณชวนใช้พัฒนาการตนเองนะมองหาโอกาสในการทำงานให้ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขมากขึ้นให้เชื่อในศักยภาพตัวเองและอย่าท้อแท้เมื่อเจอสโอ้โห นะแล้วก็อนาคตครับ S เหรียญไพ่ใบนี้สัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ความสำเร็จความมั่นคงทางการเงินบ่งบอกเรื่องการงานใหม่แล้วอาจจะเริ่มโครงการใหม่การรับงานใหม่ที่ดีนะคนคุณมีโอกาสทำงานที่ดีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็มีการสรุปไพ่ทั้ง3ใบนี้แสดงถึงค่าคุณเคยผ่านช่วงเวลาหนักหน่วงในอดีตแต่ตอนนี้ช่วงเวลาที่คุณกำลังฟื้นฟูตัวเองมองเห็นโอกาสที่ดี ที่ดีอนาคตปัจจุบันซึ่งจะนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ที่มีความมั่นคงและประสบความสำเร็จทางการเงินในอนาคตโอ้โหเนี่ยก็จะเป็นโทนของการทำนายลักษณะนี้อาจารย์ถ้าเกิดผมให้มัน gen ใหม่ได้ไหมได้ครับตรงนี้ทุกครั้งที่มีการ gen ใหม่เนี่ย นะมันก็จะเปลี่ยนคำทำนายไปด้วยเหมือนกัน เนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าเปลี่ยนในตัวของการทำนายไปครั้งซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อส่วนกันแล้วแต่คุณจะเลือกในคำทำนายความเชื่อในตรงคำตอบไหนแล้วกัน นะส่วนใหญ่ในถ้าในมุมมองส่วนตัวอาจารย์ที่อาจารย์เคยได้แบบลองใช้ test ดูนะ รู้สึกว่าคำตอบแรกมันจะเป็นคำตอบที่รู้สึกว่าเราเหมือนเป็น sense ตัวเราแต่พอ2 3 4เนี่ยมันเหมือนจะว่า เราแค่เหมือนอยากจะคำตอบที่แบบดีสุดของเราคือมันก็จะ gen ไปเรื่อยมันก็จะ gen ไปเรื่อยนะโอ้ในส่วนนี้รู้สึกมันจะ gen นานนานจริงนะมันสีไพ่ทอนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรก็ไม่แน่ใจ นานเกิน นะอาจารย์นานนี้ทำไงดีก็กดหยุดแล้วกัน นะสมมติว่าอาจารย์หยุดแล้วก็ไปกด edit แล้วกด send แล้วกัน คือเอาจริงมันก็ไม่ต้องถึงขั้นแบบมันนั่งทำเนี่ยไหมก็เนี่ย คือความหมายก็จะเปลี่ยนไปเนี่ยฤาษีต่างความหมายอะไรอดีตตึ๊ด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  เนี่ย เนี่ยเขาก็จะมีความหมายของเนี่ยไหมไพ่ก็เปิดเป็นฤาษีไปแล้วเนี่ยสองปัจจุบันเป็นรถม้าอย่างเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวของอะไรก็จะเป็นไพ่อย่างเก้าเหรียญอย่างด้านล่างเนี่ยก็ของอาจารย์จะเป็น S S S นะไออะไร S เหรียญสักอย่างนะครับ อันนี้ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยจริงๆการทำนายก็ค่อนข้างจะมาใกล้ๆเคียงกันนะเนี่ยแบบ ถ้าดูจากเนี้ยเนี่ยส่วนแรกทบคนการค้นหาตัวเองเหมือนเราผ่านในช่วงแบบว่าวุ่นวายเนอะ ว่ากันไป ดังนั้นนี่คือชุดคำสั่งเนอะยังไงทุกคนลองไปเล่นกันดูนะลองไปแก้ไขจริงๆแล้วในตัวของการพวกดูไพ่ทำนายจริงๆเราสามารถเขียนนะให้ดูแบบ Celtic Cross หรือให้ดูแบบ เขามีการดูคือไพ่มันดูไพ่ยิปซีนี่คืออาจารย์ก็เคยเหมือนซื้อตัวไพ่แล้วมานั่งดูตัวเองกันนะมันจะมีการดูไพ่หลากหลายมาก นะคราวนี้จริงๆถามว่าอาจารย์แล้วตัวในฐาน database ของตัวใช้นี้มันสามารถทำนายไพ่ได้แบบเขาว่าทุกสไตล์ที่มันมีอยู่ในโครงสร้างไหมจริงๆมันทำได้นะคุณก็ลองไปใช้ลองไปแก้ไขคำสั่งดูนะในสายของหมอดูไพ่ยิปซีครับลองมาใช้ตรงนี้ลองแบบมา test กันได้แต่ขอย้ำนะสิ่งที่อาจารย์สอนไม่ได้แบบว่าขอย้ำให้เป็นความบันเทิงเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ลองไปนำใช้ในความเชื่อบุคคลของแต่ละคนนะ แน่นอนครับว่าในตัวคลิปนี้อาจารย์ก็อยากจะไปศึกษาว่าเราสามารถใช้ ChatGPT เนี่ยในด้านของตัวเนี่ยทำนายของตัวไพ่ยิปซีได้บางคนอาจจะไม่รู้แต่คราวนี้เรารู้แล้วแล้ววิธีการจะเป็นงานต่างก็ลองไปนำใช้ดูอยากให้คุณได้เห็นผลลัพธ์ในหน้าจอตัวคุณนะ และแน่นอนครับตรงนี้ใครที่สนใจอยากจะศึกษาเรื่องของเกี่ยวกับคลาสเรียนของตัว ChatGPT มากขึ้นอาจารย์เบนก็ยังอยากจะขอแนะนำในคลาสของอาจารย์ที่อาจารย์ได้สร้างขึ้นมาสำหรับคนที่ต้องการเรียนด้านของ ChatGPT ให้ลึกมากขึ้นและเป็นผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น เนี่ยครับอาจารย์ก็จะมีคลาสเรียนต่างของอาจารย์ที่มีปรากฏขึ้นมาเดี๋ยวหน้าจอตัวคุณนะว่าเป็นคลาสเรียนของเกี่ยวกับโรงแรมหรือด้านของคอนเทนต์ด้านการทำภาพภาพโฆษณาการร้านอาหารหรือว่าเป็นเรื่องของ AI Content ลดค่า ad กันเพิ่มยอดขายตัวแทนประกันหรือจะเป็นการเขียนนิยายภายใน1นาทีการเขียน Facebook Ad การด้านของ TikTok ด้านของอสังหาด้านของคอนเทนต์ไทยโดยตรงและด้านของ Export ไปพวกเหล่านี้ดังนั้นก็สามารถไปเลือกได้นะอันนี้คือจะเป็นคลาสเรียนอาจารย์อาจารย์จะมีลิงก์ของคลาสเรียนอยู่ด้านล่างแล้วนะ ยังไงก็ไปสามารถไปกดลิงก์ description ด้านล่างเลยมันจะมีลิงก์ของคลาสเรียนอาจารย์ก็สามารถเข้าหน้าจอนี้แล้วก็ไปช้อปปิ้งคอร์สอาจารย์ไปเรียนรู้ให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของ AI กันครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามกันยังไงเกิดคุณชอบหัวข้อของตัว ChatGPT ทำนายไพ่ยิปซีนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็ติดตามอาจารย์กันด้วยนะยังมีความรู้มากมายครับที่รายการ AIbooster ของอาจารย์เบนนี่แหละช่วยคิดช่วยทำชีวิตสบายขึ้นด้วย AI ยังมีเครื่องมือมากมายที่จะมาแนะนำคุณว่าเรื่องของ ChatGPT Claude หรือ Gemini หรือในอนาคตต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนครับยังฝากติดตามกันนะทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ใน episode ต่อไปครับทุกคนโชคดีครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ